เอาละครับผมโอ้นี่ฮะ
ขอรณชัยไม่ผิดหวัง
บรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้รณชัยเขาทำได้ครับเขาทำได้วันนี้นะฮะนี่ฮะมีคุณคุยบางคอแหลมนะครับ
ผมอยู่กับรณชัยนะครับ โอ้โหสามสิบต่อหนึ่งเอ้าพร้อมยังพร้อมแล้วเอาเลย
เอาเอาเอา โอ้โห วันนี้วันนี้เพราะว่าทำไมถึงพลิกเพราะอะไรวะหลวงพ่อหลวงพ่อมาเต็มมาเต็มคันรถเลยวันนี้
ครับ
เอ๊ะคิดว่าจะกลับมาได้ไหมเอา
ก็นิดนึงครับคิดได้นิดนึงครับคิดได้นิดนึงครับ
ฮะ นิดนึงใช่ไหมทำไมทำไมถึงถึงถึงเป็นรองเยอะจังอ่ะเพราะอะไรโดนโดนอะไรเขาอ่ะ
ก็โดนแข้งเขาโดนหมัด
โดนแข้งโดนหมัด
แข้งโดนหมัด
โดนทุกอย่างที่เลือกสรรอ่ะนะ
ใช่ครับ
โดนหมัดจุกไหม
ก็ไม่ไม่ครับ
ไม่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 โดนโดนหมัดนี่ไม่ได้ไม่ได้โดนท้องแต่ว่าโดนหน้า
แต่โดนหมัด
ใช่ใช่ครับ
อ่า
โดนหน้าใช่ไหม
ครับผม
โดนหน้า
แล้วจังหวะนอกอะศอกซ้าย รอจังหวะบวกไหมหรือว่ารอมานานแล้ว
รอฮึดฮึดครับ
รอฮึด
เพื่อนเหรอไม่ไม่ไม่เอาศอกศอกเป็นยังไงเรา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 ฟันมาเขาไงเอาสมมติว่าศอกซ้ายโอ้โหศอกซ้าย
อ่าศอกซ้าย ทีเดียวไม่ต้องซ้ำมา
ทีเดียวเลยใช่ไหม
อ่า
ครับ
ศอกสับเข้าไป
ตอนแรกโดนโดนขวาก่อน
เออโดนขวาก่อนแล้วจะแล้วจะจังหวะนั้นทำไมเราถึงฟันซ้ายทำไมเลยไม่ฟันขวาเหมือนเดิมอ่ะ
ขวาขวาแล้วซ้าย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฮ้ยตกลงถนัดข้างไหนเนี่ยถนัดข้างไหนเนี่ย
อ่าแล้ว อ่า
ถนัดหมดครับ
ถนัดหมดก็แสดงว่าถนัดสองข้าง
ครับผม
ซ้าย
อ่า
คิดว่าเขาจะคิดว่าเขาจะลุกไหมเอาตอนที่เขาลงไปนอนเนี่ยเอา
ไม่หรอกครับ
ฮะ
ไม่ครับ
ไม่รู้เหรอ
ไม่ครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับ
อาทิตย์เท่าไหร่
ก็ยังไม่รู้เลยครับ
โอ้แต่มีแน่นอนเอ่อ
แต่มีแน่ละเพราะดู
เนี่ยคุณก้อยเมื่อกี้คุณก้อยบางคอแหลมก็เดินตามมาเฉียดอยู่
อ่า
ครับผม
ก่อนชกเนี่ยได้หมื่นสองหมื่นมั้งใช่ไหม
ครับครับผม
โอ้โหเห็นว่า เห็นว่าพี่อย่างนี้มากี่ครั้งแล้วนี่ฮะ
ก็สามสามไฟต์แล้วครับ
รณชัย สามไฟ
ร้อยละบาทก็พลิกมาแล้ว
ไม่แล้วไม่ระบาดกันพี่มาแล้วว่าไม่บอกเราว่าสักคำเลย
ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจท่านรองอีกคนหนึ่งนะ
เออวันใจท่านรองนะ
อ่าขวัญใจท่านรอง
เอา
ประมาณสักสามสิบหนึ่ง
เอาเอาตกลงหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรบ้างเนี่ยเอา
อ่า
ฮะจำได้ไหมนี่
ผมพี่กล้วย
อายุเท่าไหร่ละ
พี่เพชรครับ
อยู่จังหวัดไหนนี่
ยี่สิบเอ็ด
โยศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเลยพูดใต้ได้ไหม
ครับผม ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมเอาเอาเอาพูดอีสานเลยเอาพูดอีสานเลย
อ่าขอบคุณใครว่าไปเลย
เอาบอกเลยขอบคุณใครบ้าง
ขอบคุณขอบคุณ
เอาเอาพี่ก้อยก่อนเลยเอา
ขอบคุณ ขอบคุณพี่กล้วยครับ แล้วก็
เออ เอาใครอีกเอา
แล้วก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายแล้วก็ขอบคุณเทรนเนอร์อาจารย์ลาย
เอา นี่วินบนเนี่ยขอบคุณขอบคุณป๋าเออ
ครับหัวหน้าค่ายครับ
ลุงวินด้วยลุงวินนะลุงวินมาลุงวินมาหน่อยอ่า
เอาขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามหน่อยเอา
ครับครับ
อ่า
ขอบคุณที่ติดตามครับ
เอาละครับผมเอามาสัมภาษณ์ผู้อยู่เบื้องหลัง
อ่าแล้ววินเป็นไง
วันนี้เป็นไงบ้างคิดว่าจะกลับมาได้ไหมเอาถามตรงๆเลยนะ
คือลักษณะนี้มันเป็นรองเขา
เป็น
เพราะ
เออ
รอง
ว่ามวยเราประสบการณ์น้อยกว่าเขาเยอะ
โอ้
ครับ แต่ว่ามีที่เด็กทำให้คือเดินเข้าไปแล้วมีฟันศอกมีหมัดเข้าไป แต่จริงๆยังไม่ถูกใจผมเลย
เอายังไม่ถูกใจ
ต้องเทอัดจับคอตีเขามากกว่านี้
โอ้เอ้ยเขาเป็นมวยอะไรตกลงเขาเป็นมวยอะไรนี่
เออ
แต่ก่อนเขาเป็นมวยฝีมือ
มวยฝีมือ
ก็เลยจะตอนนี้จะดัดใหม่ให้เป็นมวยเข่ามวย
เอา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 
ให้เป็นมวยเข่ามวยหมัด
ให้ให้เข้าให้เข้ากับตลาดใช่ไหม
เข้าตลาดครับกำลังหัดเข้ามาใหม่กำลังปรับปรุง
กลุ่มกลุ่มพลังใหม่ชอบมวยแบบนี้
ครับกำลังปรับปรุงขึ้นมาใหม่
โอ
ก็เลยเดินแบบเก๊ๆกังๆหน่อย
้
อ่าแล้วทำไมถึงพลิกล็อกตลอดเลยสามสี่ไฟต์ที่ผ่าน
นี่ เออ
คือ
มา
คือว่า
คือเขาขยันซ้อม
อ่า
อาวุธเขานี่หนัก
โอ
หนักใช้ได้แล้ว
ครับ
้
เป็นหนักเพราะขยันซ้อมตลอด
ครับครับครับโอ
ครับ
ก็เล้ยก็เลยเป็นที่ว่าอาวุธมันหนัก
อ่า
หนักเพราะความขยันกัน ไม่ไม่ไม่เที่ยวเตะ
ครับ
ครับเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบครับครับรูปหล่อแต่รูปหล่อด้วย
อืมอืม อ่า โอ้โห แล้วทำไมไม่ ทำไมไม่ไปแสดงหนังหลวงพ่อเลย
อ่า
เอาละครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ยินดีด้วยวินวิน
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ.